กองเลยมีทั้งเล่ม thesis ของตัวเอง เป็นพันๆหน้านะที่เตรียมมานะ ก็ลองดูว่าเราจะไปถึงไหนยังไงได้บ้างนะครับก็คงค่อยๆไป เดี๋ยวก่อนที่จะไป ทำไมไม่มา เกเรแล้ว
ช้าๆครับ
ก็พอดีคือก่อนที่จะเข้าตัวทฤษฎีเนี่ย อยากจะถามทำความเข้าใจ ก่อนว่าที่ทุกท่านเข้ามาเรียนนะระดับปริญญาเอกเนี่ย เข้าใจว่ามันเป็นยังไงปริญญาเอกในทาง ศิลปะในทาง fine art มันมีความแตกต่างจากป.ตรีป.โท ยังไง อันนี้ถามแบบทั่วๆไปเลยก่อนครับ
เอาคนนี้ก่อนนะคะที่ยังไม่ได้บอกชื่อยังไม่ได้บอกมีเดียนะคะ
อ๋อครับ
ครับ ชื่อวุฒินครับ
สุทินนะครับ
วุฒิน
วุฒิน
ครับผม
มีเดียอะไร
ทำงานอะไรครับ
ผมทำพวก new media ทำพวก video art แล้วก็เป็น installation
อ๋อฮะ
ที่ครับ ก็ คือผมคิดว่าการที่มาศึกษาในระดับปริญญาเอกนี่คือมันเหมือนกับว่า มันเป็นการเจาะประเด็นที่เราสนใจจริงๆแล้วก็ ศึกษา ในเชิงลึกอะฮะเพื่อหาสิ่งที่มา support ความคิดของเรา ให้งานของเรามันมีความ ลึกซึ้งมากขึ้น
Support ความคิดให้ลึกซึ้งนะครับ
ให้ตัวงานของเรามันมีความ มันดีขึ้นนะครับพูดง่ายๆ
แล้วในระดับปริญญาโทคิดว่ายังไม่ลึกพอ หรือยังไง
คือ ปริญญาโทที่ผมเรียนมันจะ ที่ผมเรียนมันเป็น Master of Fine Art อะมันจะเป็น MFA คือที่ผมเรียนมันมีแบ่ง MFA กับ MA
ครับ
ก็ ในสายของผมมันจะเป็นเน้นงานแบบพวก studio work ก็คือจะเน้นปฏิบัติส่วนการ ศึกษาในแง่ เชิงทฤษฎีนี่จะเป็น เราต้องไปศึกษาเอง แล้วก็เป็นการ มาพูดคุยกับอาจารย์อย่างเงี้ยคือมันจะไม่มีลักษณะของการ
ครับ
บังคับให้ต้อง research จริงจัง ครับผมเพราะฉะนั้นมันจะขึ้นอยู่กับตัวนักศึกษาซึ่งแต่ในกรณีผมก็ไม่ได้ลงลึกไปใน แง่ของ ทฤษฎีต่างๆมากนัก
ครับ
มันเป็นการพัฒนาตัวงานมากกว่าที่จะพัฒนา คือความคิดมันก็พัฒนาเพียงแต่ว่าด้วยรูปแบบ และด้วยวิธีการส่วนตัวของมันจะไม่ได้เน้นในแง่ทฤษฎีมากนัก
คืออยากได้ความรู้ ทางทฤษฎีมากขึ้น อย่าง
ด้วยครับ
ใช่ไหมครับ โอเคมีท่านอื่นว่ายังไงบ้างครับ เป็นเรื่อง หนึ่งความต้องการของตัวเองสองความคิดเห็นว่าหลักสูตรลักษณะนี้ผมขออนุญาต ก้าวล่วงเข้าไปนะไม่รู้จะถูกผิดยังไง ว่าตัวหลักสูตรนี้
คือสิ่งที่ผมมาเรียนเนี่ยก็คือ อยากจะเจาะลึกในประเด็นที่เราสนใจอะครับ ในด้วยพื้นฐาน ของผมแล้วเนี่ยผมเรียนปริญญาโททางด้านทัศนศิลปศึกษากับ ที่ศิลปากรเนี่ยครับ ก็มันจะเป็นอะไรที่ เหมือนกับว่ามันเป็นเชิงกึ่งทฤษฎีกึ่งปฏิบัติ ตอนเนี้ย การเรียนทางด้าน Fine Art ปริญญาเอกเนี่ยมันช่วยเสริมกับสิ่งที่ผม ได้เรียนมาเพื่อต่อยอดจากสิ่งที่ผมทำมา
ครับอยากต่อยอด ความรู้ด้านทฤษฎีในปัจจุบันนะครับ ครับขออีกความเห็น
ก็หลักๆก็คืออยากพัฒนาตัวผลงานนะครับให้สอดคล้องกับตัวแนวคิดว่าสุดท้ายสิ่งที่ทำมาทั้งหมด มันคืออะไรอะครับแบบมัน สมมติเริ่มทำเรื่องนี้ตั้งแต่ปริญญาตรี มาถึงขั้นหนึ่งแล้วปริญญาโทขั้นหนึ่งแล้วแล้วสุดท้ายปริญญาเอก ที่ทำมาทั้งหมด มันคืออะไร
ก็คือคิดว่ามันจะทำให้ลึกยิ่งขึ้น
ครับ
นะครับ ทุกคนเลยแล้วกันเนาะ
หนู หาความชัดเจนของตัวเองว่าอยากให้อาจารย์ ดูงานแล้ว ไม่มีตรงไหนอาจารย์มีตรงนี้ตรงนี้คุณจะเพิ่มอะไร
ก็รู้สึกว่ามันยังไม่สุด ยังจะไปได้อีกนะครับ โอเคครับขออีก ครับผม
ที่ผม เข้าใจว่าอาจารย์ถามว่าปริญญาตรีกับปริญญาโทปริญญาเอกต่างกันยังไง
ครับใช่
สำหรับผมนิยามก็คือ ผมคิดว่าปริญญาตรีก็คือการฝึกทักษะ
ครับ
แล้วก็ปริญญาโทก็คือการฝึกทักษะบวกกับความคิดเชิงวิจัยเพิ่มขึ้นแต่ยังไม่ละเอียดพอแล้วก็
อ่า อ่า
สำหรับปริญญาเอกก็คือ การตั้งสมมติฐานของตัวเอง
อ่า
แล้วก็มีฐานอ้างอิงที่หนักแน่นขึ้นกว่าของปริญญาโท
อ่า
งั้นถ้าผมจะสรุปว่า ปริญญาตรีสำหรับผมก็คือการเรียนใช้ทฤษฎี
อ่า
ปริญญาโทของผมคือการเรียนเพื่อพิสูจน์ตัวทฤษฎีนั้น
อ่า
ส่วนปริญญาเอกสำหรับผมก็คือการสร้างทฤษฎีของตัวเองขึ้นมา
ครับ
เพื่อ defend กับสิ่งต่างที่จะเข้ามา
ครับผม
หาเราครับผม
ครับ อันนี้ ค่อนข้างที่จะ น่าจะเป็นตัวลักษณะนี้นะฮะที่พูดมา ที่พูดส่วนใหญ่เนี่ยผมมองว่าอันนี้จากประสบการณ์แล้วก็จากที่ เรียนกันมาเนี่ยนะครับว่า ปลายทางของมันมันควรจะไปสู่การ สร้าง องค์ความรู้ใหม่อันนี้พูดให้มันง่ายๆก่อน องค์ความรู้ใหม่ ยากขึ้นมาอีกนิดหนึ่งก็สร้างทฤษฎีใหม่ สร้างปรัชญาใหม่ คราวนี้ ย้อนให้มันสบายใจลงไปอีกหน่อยก็คือว่า เป็นองค์ความรู้เป็นทฤษฎี เป็น ปรัชญาที่เกี่ยวกับสิ่งที่เราทำ นะฮะเพราะฉะนั้น ความแตกต่างจากการเรียนในระดับปริญญาตรีปริญญาโทคือตรีโทเนี่ย โดยธรรมชาติของ School of Art โรงเรียนศิลปะเนี่ยมันก็คือให้ศิลปินมาเรียนมาพัฒนาตนเองใช่ไหมครับ ปริญญาตรีนี้ให้ทำได้ดีโอเค แต่ปริญญาโททำให้ลึกซึ้งที่สุด โดยที่ มีศิลปินรุ่นพี่รุ่นใหญ่ที่มีประสบการณ์กว่าคอยดูให้ใช่ไหม เมื่อก่อนปริญญาโทแม้กระทั่งปริญญาโทก็ไม่มีนะใช่ไหม ปริญญาโทก็ไม่มีเป็น diploma นะรุ่นถ้าเกิดเป็นอาจารย์ ที่มีอายุสักนิดหนึ่ง ปริญญาโทมันก็เพิ่งมี แล้วก็ยังมาถามทำไมต้องเรียนปริญญาโทด้วยศิลปะเนี่ยนะ ถ้าย้อนไปอีกแม้กระทั่งปริญญาตรี เป็นโพลิเทคนิคนะอย่างสมมติสายยุโรปอังกฤษ แล้วทำไมต้องมีปริญญาตรีเนี่ยทำไมต้องปริญญาเนี่ยมันจะถูกถามขึ้นมาเรื่อยๆความหมายผมก็คือว่า ตรีโทเนี่ยเรามุ่งที่จะทำให้ตัวเองเก่งเป็นศิลปินที่ดี นะศิลปินที่ทำงานได้ดีที่เข้าใจสมบูรณ์สูงสุด แล้วถ้าถอยไปจริงๆให้มันขาดจากระบบการศึกษาเลยถามว่าไม่ต้องมาเรียนได้ไหม ไม่ต้องเข้ามาเรียนในมหาลัยได้ไหม มันก็เกือบจะได้ถึงได้ถูกไหมเรามีศิลปินแห่งชาติที่ไม่ได้เข้ามาเรียนในระบบ ใช่ไหม คือมันถึงระดับนั้น ดังนั้นพอมีปริญญาเอก ก็เลยถูกถามอีกสมัยก่อนปริญญาตรีก็ถูกถามถ้าลองไปย้อนประวัติศาสตร์ใช่ไหมก็เป็นโพลิเทคนิคเป็นช่างเป็นอะไรเป็นครูช่างอยู่ตามวัดตามสตูดิโอ พอมีปริญญาโทเอาปริญญาโทไปทำไมปริญญาเอกยิ่งแล้วใหญ่เอาไปทำไมปริญญาเอกใช่ไหมดังนั้นมันจึงมีนัยยะ นะฮะ ที่เมื่อกี้ผมทิ้งไว้ว่าปริญญาโทไม่ต้องเรียนก็ยังได้ ถ้าเราทำงานถึงที่สุด นะครับ แต่พอเป็นปริญญาเอกปุ๊บมันยิ่งเป็นส่วนเกินเข้าไปใหญ่ ในความเป็นปริญญาของมันอ่ะ ใช่ไหมปริญญาโทยังมีเหตุผลว่า เราแทนที่จะฝึกอยู่ที่บ้านอาจจะใช้เวลานานหน่อยเราก็มาสู่มหาวิทยาลัยก็มีอาจารย์ช่วยใช่ไหมส่วนใหญ่เราก็ทำงานเองอ่ะใช่ไหม ก็มีคนมาช่วยดูช่วยวิจารณ์ จนถึงที่สุดคิดว่าสุดแล้วปริญญาโทเนี่ย ประสบการณ์ส่วนตัวผมไม่เคยคิดว่าผมจะอิ่มกับการเรียน แต่ตอนผมจบโทเนี่ยผมได้รับการเสนอให้เรียนปริญญาเอก ขอพักก่อนไม่เคยคิดว่าจะมีอารมณ์นั้นเลยในชีวิตอ่ะเป็นคนที่บ้าเรียนมาก บอกรู้สึก อยากทำงานแล้วอย่างเงี้ยอยากจะเป็นตัวของตัวเองแล้ว เป็นอย่างนั้นไม่อยากจะฟังคนเยอะอยากทำงานเองอย่างเงี้ย แม้กระทั่งเรียนปริญญาเอกเสร็จปุ๊บ ผมก็ยิ่งมั่นใจว่ามันเป็นส่วนเกินของชีวิตจริงๆนะฮะในชีวิตในสิ่งที่เราเป็นอยู่ ในวงเล็บศิลปินนะครับถ้าคุณเป็นศิลปินคุณเป็นนักธุรกิจ คุณเป็นอะไรก็แล้วแต่สาบานได้เลยว่าปริญญาเอกเป็นส่วนเกินของชีวิตของพวกคุณทั้งหมด นะ มีคนสองจำพวกที่ต้องการ ปริญญาเอก หนึ่งเขาพูดกันมานะเอาไว้กันหมา <laughs> ด็อกเตอร์ เอาไว้กันหมา สองอันนี้ซีเรียสหน่อย คือคุณจะเป็นอาจารย์ เป็นผู้นำทางวิชาการในด้านนั้นๆนะ พูดมาซะยืดยาวก็คือว่าการเรียนปริญญาเอก จุดสุดท้ายของมันมันไม่พ้นที่จะต้อง สร้างองค์ความรู้อย่างที่ว่าเมื่อกี้สร้างองค์ความรู้สร้างทฤษฎีใหม่ คุณต้องเป็นนักวิชาการหลีกเลี่ยงไม่ได้ หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย ว่าอย่างที่บอกไปถ้าคุณต้องการแค่เป็นศิลปินที่ดีที่รู้ลึกไม่ต้องมาเรียนก็ได้นะอ่านหนังสือเองก็ทำงานเองอย่างเงี้ยไม่ต้องมาเรียนเพราะนั้นเมื่อมาเรียนปุ๊บ นี่แหละระดับปริญญาเอกคือคุณต้องเป็นนักวิชาการ นะบทสรุปตรงนี้อาจจะเครียดแต่ มันก็เป็นนักวิชาการเกี่ยวกับสิ่งที่คุณทำไง ใช่ไหมเป็นนักปรัชญาเกี่ยวกับสิ่งที่คุณทำ นั่นแหละมันก็มีทั้งยากทั้งง่าย ใช่ไหมคือไม่ใช่เป็นนักปรัชญาที่แบบ เป็นทฤษฎี นะแต่ก็ไม่ใช่เป็นนักปฏิบัติที่ปฏิบัติให้ดีที่สุดอย่างเดียวนะดังนั้นคุณปฏิบัติให้ดีที่สุด แล้วคุณวิเคราะห์ว่า สิ่งที่คุณปฏิบัติมาเนี่ย เอาแบบสั้นๆเลยคือว่า มันมีปรัชญามีสิ่งใหม่อะไรเกิดขึ้นแค่นั้นนะ ไอตัวตรงนี้ นะเป้าหมายมันคือคุณได้ปรัชญาได้ที่มันใหม่นะได้องค์ความรู้ใหม่ได้ทฤษฎีใหม่ตัวเดียวเล็กๆนะ แต่ ฐานของมันเนี่ย มันมีข้อความรู้มีรายละเอียดมากมายซึ่งอย่างที่พวกเรากำลังเจอมาเรื่อยๆนี่แหละ นะมันจะมีรายละเอียดเยอะแยะ ที่เราจะได้ประสบการณ์ได้ความรู้ก่อนที่จะไปได้ปรัชญาตัวเดียวตรงนั้นที่มันจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้เต็มที่นะครับ ดังนั้นผมอาจจะพูดเลยไปถึงทุกสไลด์ ดังนั้นโดยสรุปนะฮะ การที่จะได้ปรัชญาใหม่ มันหมายความว่าหนึ่งคุณต้อง ทำให้ดีที่สุดในสิ่งที่คุณทำอยู่อันนี้ซึ่งเป็นเป้าหมายของทุกคน นะครับ สอง ต้องรู้ว่า คนอื่นทำอะไรมาแล้วบ้าง ใช่ไหมฮะ ไม่ใช่นึกเองเออเองบอกอุ้ยอันนี้เป็นสิ่งใหม่ อย่างเงี้ยมันก็เลยจะไปตอบคำถามของอาจารย์ไตรงามด้วยว่า ต้องอ่านเมืองนอกไหม อย่างเงี้ยเพราะนั้นก็ไม่ต้องตอบว่า ถ้าคุณจะรู้ว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันใหม่มันจะสร้างองค์ความรู้ไหมเนี่ย มันก็ต้องรู้ใช่ไหมอย่างน้อยก็ Google ดู ก็ข้ามไปก่อนอย่างเงี้ยหลีกเลี่ยงยากมาก นะ เพราะนั้นก็ต้องไปรู้ตรงนั้น นะ ต้องรู้ของทั้งหมดของทุกคนแล้วก็มาดูว่าของเรามีอะไร ใหม่มีอะไรที่จะไปเพิ่มเติม นะในกระบวนการนี้เนี่ยเขาเรียกว่า เราดูงานคนอื่น ทั้งนี้ไม่ใช่หมายว่าต้องอ่านหนังสืออย่างเดียวนะดูสภาวะด้วยว่างานที่เราทำอยู่มีใครทำแนวนี้แล้วบ้างอย่างเงี้ย แล้วก็ไปอ่านว่ามีใครเขียนว่าอะไรยังไงบ้าง แล้วเราจะเห็นสิ่งที่เรียกว่า แกปช่องว่าง สิ่งที่มันขาดหายไป ที่ยังไม่มีใครไปเติมเต็มนะไม่ต้องเป็นไอน์สไตน์ที่คิดสูตร ใหม่ทฤษฎีใหม่ทฤษฎีมันเกิดยากมากเขาจริงๆแล้ว ดูคิดดูว่าในโลกนี้มีตั้งแต่ไอน์สไตน์มามีทฤษฎีอะไรใหม่เกิดขึ้นบ้างสักคน น้อยหรือน้อยมากๆอย่างเงี้ยนะ เพราะนั้นสิ่งที่พวกเราทำได้เบื้องต้น คือหาแกปตรงนั้นว่ามันมีอะไรที่มันขาดหายไป แล้วเราก็เข้าไปเติม อย่างเงี้ย ของเราก็อาจจะนับว่า โชคดีก็ได้ที่มันยังไม่มีคนทำวิจัยเยอะนะมันเพิ่งเริ่ม ดังนั้น พูดให้สบายใจโดยประมาณสิ่งที่พวกเราทำเราก็ทำในสิ่งที่เราทำให้ดีที่สุดเราก็จะได้องค์ความรู้มาแล้วอันนี้พูดแบบสบายใจ นะฮะ แต่แทนที่จะทำอย่างเดียวใช่ไหมเราก็ต้องเขียนบันทึกองค์ความรู้ตรงนั้นแล้วไปดูเทียบเคียงที่ว่าไอ้ที่เราทำเนี่ยมีใครที่ทำคล้ายคลึงเราบ้างแล้วพอเราทำออกมาปุ๊บมันมีส่วนไหนที่มันพิเศษ ขึ้นมา ที่คนที่ทำงานคล้ายๆเรามาอ่านแล้วจะได้อะไรจากเราไป อันนี้ในระดับในวงแคบๆก่อน ในวงกว้าง ขึ้นไป ก็คือว่าสิ่งที่เราทำคนอื่นสามารถที่จะหยิบเอาปรัชญาของเราไปต่อยอดได้ นะอย่างเช่นงานของผมเองพูดแบบย่อๆก็คือ ผมศึกษาปรัชญา ของศิลปินที่เกี่ยวกับ environment เกี่ยวกับ Earth Art ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นงาน3มิติเป็น site specific แต่งานผมเป็น2มิติเป็นภาพถ่ายอะไรเงี้ยแสดงว่าผมได้ปรัชญาของเขามาอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ แล้วคราวนี้ของพวกเรา เราทำแล้วเราได้องค์ความรู้เล็กๆตรงนั้นแล้วคนสามารถที่จะไปหยิบเอาอย่างที่ผมไปหยิบเอาของคนอื่นเข้ามาอย่างเงี้ย เอาไปกระจายอีกอย่างเงี้ยมันก็สร้างองค์ความรู้นะฮะ ในอังกฤษนะครับอาจารย์ประวัติไม่รู้อาจารย์ได้ยินมาเหมือนผมหรือเปล่า PhD เขาบอกว่าเป็น license to teach มีคนพูดขนาดนั้น นี่อาจจะย้อนไปสักนิดหนึ่งก็คือ คนทำ PhD เขาก็จะต่อยอดเพื่อจะได้องค์ความรู้แล้วก็เอาไว้สอน นักศึกษา แต่เมื่อกี้ที่บอกว่าได้องค์ความรู้เราต้องเป็นนักวิชาการ เราจะเป็นอาจารย์มหาลัยมีความจำเป็น นะเมื่อก่อนอาจจะไม่เรียกว่าเป็น PhD ในศาสตร์ศิลปะนะครับแต่ในศาสตร์อื่นๆเขาเรียน PhD คือทำวิจัยต่อเนื่องได้องค์ความรู้ก็เอามาสอน อย่างเงี้ยก็จะเป็นการต่อยอดองค์ความรู้ใหม่ไปเรื่อยๆนะส่วนคนที่ไม่ได้ทำก็เป็นทำตำแหน่งเป็น professor พอได้ professor ปุ๊บด็อกเตอร์ข้างหน้าหายไปเลยนะของอังกฤษนะมันจะไปซ่อนอยู่ข้างหลังเนี่ยเพราะฉะนั้น ตัวที่เขามุ่งหวังก็คือว่าการวิจัยเพื่อที่จะให้ได้องค์ความรู้ออกมาเท่านั้นเองนะครับ โอเคตรงนี้ก็น่าจะเคลียร์พอประมาณนะครับ คราวนี้เข้าสู่ ทฤษฎี มาดูว่าความหมายของการวิจัยคืออะไร เนี่ยผมก็ต้องไปเอา พจนานุกรมราชบัณฑิตยสถานอย่างเงี้ย ถ้าไปอ้างอย่างอื่นมันก็เยอะแต่ว่าจริงๆมันคืออะไรเราลองมาดูเราจะค่อยๆแคะคำไป แปลว่าสะสม รวบรวม ค้นคว้า หาข้อมูล อย่างถี่ถ้วนตามหลักวิชา ฟังอย่างนี้ สบายใจขึ้นพอสมควร เป็น เพราะฉะนั้นการวิจัยมันมีดีกรีของมันนะมีดีกรีมีความเข้ม ถ้าอย่างอยู่ครุศาสตร์อันนี้บันทึกไว้ผมอาจจะไม่ปลอดภัย <laughs> methodology ในการวิจัยมีความซับซ้อนมากๆหลายขั้นตอนจนรู้สึกโอ้การนักวิจัย มันยากเย็นเข็ญใจเหลือเกิน นะแต่พออ่านที่ราชบัณฑิตท่านให้มานี่ก็ มีความสบายใจขึ้นมา นี่คือวิจัยนะ
อืม
หรืออย่างอาจารย์เจตนาว่าทำไมต้องเขียนโครงการวิจัยใช่ไหม อย่างเงี้ยมันอยู่ ถ้าการวิจัยการสะสมรวบรวมอย่างเงี้ย หรือว่าใครคิดอะไรที่ยากกว่านี้ไหมพอใจไหมกับนิยามนี้ คิดว่าพอไหม
สงสัยศิลปะจะต้องเพิ่ม
นิยาม
ว่าวิจัยอาจจะแบบผ่านกระบวนการปฏิบัติด้วยมั้งคะเหมือนก็เดี๋ยวจะเป็นข้อมูลอย่างเดียวเราอาจจะแบบว่าเอ๊ะวิจัยแบบผ่านกระบวนการสร้างศิลป์ด้วยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เนี่ยเนาะ
ครับนะครับ ไออันเนี้ยนะความหมายนี้ยังไม่มีคำว่าวิเคราะห์อยู่ในนั้นเลยนะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับครับ
เออ
อืม
เนี่ยตรงที่ว่าที่ผมว่าความเข้มข้นเนี่ยคือตรงนั้นนะฮะปริญญาตรี เอาไปวิจัยมาไป แม่ค้าก็วิจัยนะ จะตั้งร้านเนี่ยไปดูซิเนี่ย โน้ตเขาขายอะไรอะไร แล้วโอเคงั้นเราขาย น้ำหวานเหมาะสุดอย่างเงี้ยวิเคราะห์แล้ววิจัยคือไปรวบรวมไปเดินดู3 วัน 7 วันดูดิเขาทำอะไรบ้าง วิเคราะห์เอาละได้ วิเคราะห์ออกมาแล้วมีร้านก๋วยเตี๋ยว5 ร้านร้าน ขายขนมจีบเท่านี้ร้านร้านข้าวแกงเท่านี้ร้าน แต่พวกน้ำหวานไอติมไม่มีใช่ไหมสรุปเป็นองค์ความรู้อันนี้เชิงสถิติเห็นไหมได้สถิติที่มันน่ากลัวน่ากลัวเนี่ยก็คืออย่างนี้แม่ค้าก็ทำอย่างเงี้ยเราทำวิจัยทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมฮะ พอยิ่งสูงขึ้นไปอีกนะเอาแค่ในย่านนี้บริเวณสนามหลวงกลายเป็นย่านเนี่ยเขาเรียกท่าพระหรือ ทั้งหมดเนี่ยเอาในกรุงเทพในประเทศไทยมันก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆและความเข้มข้นก็มากขึ้นเรื่อยๆอันนี้คือดีกรีของวิจัยถึงบอกไงว่าระดับปริญญาตรีระดับประถมก็เอานักเรียนไปหาความหมายของสิ่งนี้มาก็รวบรวมเป็นรายงานปริญญาตรีก็โอเคให้หัวข้อก็รวบรวมมาบางทีก็ไป รวบรวมมาอย่างเดียวอ่ะ ใช่ไหม รวบรวมมาพิมพ์ใหม่หรือก๊อปเพจมาทำใหม่ introduction แล้วก็สรุปนิดนึงโอเคก็อาจารย์ก็รู้แต่ก็ยอมรับใช่ไหมอาจารย์ว่าก็ได้ค้นคว้ามาแต่พอปริญญาโทเอาเพิ่มการวิเคราะห์เข้ามาหน่อยให้สถิติว่า คนที่พูดความหมายเรื่องนี้มีกี่คนพูดว่ายังไงบ้างแล้วเราสรุปได้ยังไงบ้างก็ไปสรุปของเขามานะแต่พอเป็นปริญญาเอกต้องทำเยอะๆทำแล้วถามทำแล้วสอบถามดูโน่นดูรอบด้านปุ๊บไม่พอไอ้ที่ทำมามันควรจะเป็น ตั้งคำถามจนมันได้องค์ความรู้ที่มันใหม่ไปตอบโจทย์จากสิ่งที่มีทั้งหมดแล้วอันนี้ยังไม่มีเราทำขึ้นมาเนี่ยมัน สังเคราะห์ก็คือสังเคราะห์นะปริญญาโทอาจจะจบที่วิเคราะห์เห็นรูปได้พอโทพอเอกปุ๊บ สังเคราะห์เป็นองค์ความรู้ใหม่ขึ้นมาอันนี้คือมันมีดีกรีของมันนะครับแต่โอเคท่านราชบัณฑิตท่านก็ให้ นิยามมา สบายใจพอสมควรนะครับ การค้นคว้า หาความรู้อย่างมีระบบ และแบบแผนเพื่อให้เกิดความก้าวหน้าทางวิชาการหรือเกิดประโยชน์กับมนุษย์ โดยอาศัยวิธีการที่เป็นที่ยอมรับในแต่ละสาขาวิชาอันนี้ก็ขยายขึ้นไป นี่ไม่รู้จะครบหรือเปล่าเนี่ยนะ จบ โอเค การรวบรวมข้อมูล การรวบรวมทั้งข้อมูลอันเป็นข้อเท็จจริง ข้อมูลอันเป็นข้อคิดเห็น ข้อเท็จจริงก็คือเมื่อกี้ร้านก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้นะ ข้อมูลอันเป็นข้อคิดเห็นก็ไปถามคนเมื่อกี้แม่ค้า ไปดูสำรวจก่อนก็ไปถามว่า หลังเลิกงานชอบกินอะไรชอบกินน้ำเปล่าหรือ ว่าอะไรพกมาจากบ้านอะไรเงี้ยเนี่ยใช่ไหมข้อคิดเห็นมันน่าจะมีโน่นนี่นี่นะอย่างนี้ใช่ไหม หรือแนวคิดมาวิเคราะห์นะนี่เริ่มแล้ว สังเคราะห์เห็นไหมฮะ โดยอาศัยขั้นตอนทางวิทยาศาสตร์ ขั้นตอนทางวิทยาศาสตร์นี้อย่าไปนึกถึงเคมีชีวฟิสิกส์นะครับอะไรที่มันเป็นกระบวนการมีการ สืบสอบอะไรที่มันชัดเจนเขาก็เรียกวิทยาศาสตร์ที่มีการไปสังเกตไปรวบรวมเนี่ยก็เป็นวิทยาศาสตร์นะครับ ที่ยึดหลักความมีระเบียบ มีระบบ นะและมีเหตุผลหนักแน่น มาใช้เป็นเครื่องมือแปลเปลี่ยนข้อมูลที่ได้มาให้กลายเป็นข้อมูลสุด นะหรือผลผลิตในรูปแบบต่างๆซึ่งขึ้นอยู่กับความมุ่งหมายของการทำวิจัยในแต่ละเรื่อง อันนี้น่าจะไม่ใช่นะ ผมจำไม่ได้แล้วว่าอันนี้ออกมาจากนี้หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆคือเขียนไว้นี้นะครับในส่วนของราชบัณฑิต ภารดีอาจารย์ภารดีท่านแยกไป การวิจัยคือ การเชื่อมโยงระบบความคิดกับข้อเท็จจริงเข้าด้วยกัน ก็คือ ที่บอกว่าเรื่องการคิดวิเคราะห์เมื่อกี้นะครับ มันก็ต้องคิดคือดูข้อเท็จจริงด้วยแล้วก็นำมาวิเคราะห์ด้วย โดยอาศัยเทคนิควิธีการต่างๆของศาสตร์เข้าด้วยเข้าช่วยนะครับ เพื่อนำมาตอบปัญหาที่ตั้งไว้เนี่ยเราจะต้องตั้งปัญหา ซึ่งการค้นหาข้อเท็จจริงอย่างเป็นระเบียบจะพูดเรื่องเป็นระเบียบระบบเยอะนะ เช่นการสังเกต เป็นระยะอย่างสม่ำเสมอ นะตรวจสอบแหล่งที่มาของข้อมูลว่ามันเชื่อถือได้ไหม นะการรวบรวมข้อมูลให้เป็นระบบง่ายต่อการเข้าใจ จะช่วยให้คำตอบมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น นะในระดับ ปริญญาตรีปริญญาโท เราอาจจะ แนวคิดในการสร้างงานใช่ไหมเราก็พูดไปสภาวะทุกวันนี้ผู้คนมีความเครียดโน่นนี่ก็ว่าไป ดังนั้น ข้าพเจ้าจึงใช่ไหมอยากสร้างงานที่มันเกี่ยวกับความเครียดก็จบ เราอัดข้อมูลมาโอเคไปหามาแล้วเป็นที่เชื่อได้ก็ทำเราก็ยอมรับกันไป อย่างนี้แต่พอไปขั้นสูงเรื่อยๆปุ๊บก็ต้อง มีความจำเป็นที่ต้องบันทึก หลักฐาน ออกมาให้มากขึ้นเรื่อยๆนะให้มีความชัดเจนน่าเชื่อถือมากขึ้นนะครับ การวิจัยคือการศึกษาค้นคว้ารวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องในลักษณะต่างๆอย่างเป็นระบบมีอย่างเป็นระบบตลอดนะฮะ เป็นระบบนี่คืออะไร โดยนำมาวิเคราะห์ด้วยวิธีการที่เหมาะสมนะเพื่อตอบปัญหา ให้ได้ข้อพิสูจน์นะได้ความรู้ใหม่นี่เริ่มมาแล้ว เพื่อสร้างสรรค์ประดิษฐกรรมใหม่ที่ตรงตามวัตถุประสงค์นะค่อย มีคำว่าสร้างสรรค์มีประดิษฐกรรมนะ เริ่มมาแล้ว เป็นระบบนี่คืออะไรสงสัยไหมครับ สงสัย ดูฟังดูแล้วยากไหมอาจารย์ ถามอาจารย์ วิศวัตจิตสวัสดิ์
ครับ
อาจารย์เข้าใจว่าคำว่าเป็นระบบนี่มันต้องเป็นยังไงครับอาจารย์
เป็นระบบก็คือต้อง ไม่ได้มาจากความคิดส่วนตัวของตัวเองครับ
ครับ
อ้างอิงหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง
ครับ
พอจะมีครับ
จริงๆ keyword มันก็อยู่ที่เบื้องต้นง่ายๆก่อนคือบันทึกนะฮะ พอบันทึกเยอะๆเราก็จะรู้เองว่า มันเยอะไปละ แล้วคราวนี้ถ้าเราไปขมวด เข้ามาเป็นกลุ่มตอนแรกอาจจะเนี่ยมีสมุดสเก็ตนี่ก็ บันทึกไปสเปะสปะไป พอได้50หน้าปุ๊บ แล้วก็เอามีปากกาอยู่ ไฮไลท์อยู่3สี ออกเรื่องนี้เป็นเรื่องไอเดียก็เอาปากกาแดงนี่ขีดเลยสีแดงขีดขีดขีดหน้า1หน้า7หน้า10หน้า20ขีดไป อ๋ออันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเห็นเอาสีเขียวขีดเรื่องนี้เกี่ยวกับเนี่ยมันก็เป็นระบบละ แล้วพอจะเขียนรายงานการวิจัยก็ทำเป็นตารางเป็นแท่งออกมาซะนี้แท่งเกี่ยวกับความเห็นอันนี้แท่งเกี่ยวกับเรื่องนี้นี้แท่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ผมเขียนมานี่ก็เป็นระบบละใช่ไหม มันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นแบบ เป็นระบบเซตเป็นตารางตั้งแต่แรกดูแล้วเครียดต้องมีแบบสอบถามต้องมีอะไร ยังไม่ต้องขนาดนั้นนะสิ่งที่เราทำอยู่ในชีวิตประจำวันอย่างที่ว่า ตั้งแต่ระดับแม่ค้าถึงระดับกทมเนี่ยก็เป็นวิจัยเหมือนกัน นะ โอเค การสร้างสรรค์ศิลปะเป็นการวิจัยหรือไม่ ตอบง่ายๆก่อนเป็นหรือไม่เป็นครับ เป็นครับ เป็นทำไมถึงเป็นครับ เหตุผลที่มันเป็น
การสร้างสรรค์ศิลปะมันจะมีกระบวนการ ขั้นตอน ของตัวเอง
ครับ
อยู่ ซึ่งบางทีก็ไม่ได้มาจาก <coughs> การนึกคิด ของตัวเองฝ่ายเดียว
ครับ
บางทีมันก็อาจจะมาจากรอบๆตัวการอ่านหนังสือการพบกับสิ่งใหม่ๆรอบๆตัวแล้วเราก็มาประมวลให้เกิดขึ้นตรงนั้นผมถือว่ามันก็น่าจะเป็นการวิจัยนะ
ครับประมวลวิเคราะห์สังเคราะห์ออกมาจะละเอียดดีครับ มันจะมีความคิดว่าเป็นไหมครับลองดู ฟังก่อน
เป็นนะ เพราะมีกระบวนการ
มีกระบวนการ
งานวิจัย
ใน
มีการรวบรวมข้อมูลมีการวิเคราะห์เพื่อที่จะสกัด